อืม ก็กับสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม มาพบกับผมครับฮอป PPGAMER นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม เวอร์เอ่ออะไรวะเอ่อเวอร์เวอร์เวอร์ผมอ่านไม่ อ่านไม่ออกอ่ะอ่าผมจะเรียกว่าเกมสงครามโลกแล้วกันนะฮะเอาละ เรามารู้กันเลยนะครับเราจะวางแผนนะครับอ่าเราจะมาวางแผนกันนะครับผม อ่าอังกฤษนะครับโดนทางด้านของเยอรมันครับลุกลานนะครับหรือว่านาซีนั่นเองนะครับ เราต้องปกป้องนะครับเราต้องปกป้องอังกฤษ อ่าเอ้ยไม่ใช่เราต้องปกป้องฝรั่งเศสนะครับ ไม่ให้พวกเยอรมันมาบุกรุกได้นะครับผม อืม มาฟังนะทุกคนนะนี่ผม เออ เขาชื่อนายพลนี้อย่างวะเฮ้ย อ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวละ อ้าวเดี๋ยวผมสั่งเองก็ได้ครับท่านนายพล ผมคือ นายพลอเล็กซานเดอร์เออ ผมจะสั่งนะพวกคุณ ปกป้องฐานทัพให้ได้อย่าให้พวกข้าศึก ไอ้นี่ได้แล้วกันนะโอเคครับท่านโอ้ ลุยเลยครับไป มาครับมาเริ่มกันเลยนะพวกเขาเขาอะไรก็ไม่รู้โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตอนนี้เราเป็นอังกฤษนะครับ ปกป้องฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ ปกป้องฝรั่งเศสนะ เราต้อง เอาอะไรก่อนเอาคนหรือว่าเอารถ ตายครับตาย แล้วก็เอา รถถังมายิงปืนใหญ่ เอาปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ อืม เอาละ พวกเรา มา พวกเราอังกฤษเราต้องสู้ เอ่อ เราจะ เอาคนป้องกันบ้านไว้ก่อนนะครับ อืม มันมีอังกฤษของฝั่งนายพลอเล็กซานเดอร์เนี่ยนายพลอเล็กซานเดอร์ เอาไม่ใช่ดาวลิงนี่หว่าโอ้ย ดาวดาวบินเออไม่ใช่อเล็กซานเดอร์อยู่ไหนวะเฮ้ย นี่เหรอใช่ป่าวะเดี๋ยว เอ้า ไม่ใช่ไม่มีอเล็กซานเดอร์อยู่ไหนวะอเล็กซานเดอร์ไม่มี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม ผิดพลาด <laughs> คนนี้คือมอนเตเดลี่ฮะอือหือ เดินต่อ พร้อมบุกกระชากพวกมันซะ ไอ้พวกเยอรมนีไอ้พวก พวกนี้จะไม่ อืม พวกมันถอยแล้ววะ ถอยเหรอ ถอยก็เสร็จเด้ แตกไปเด้ <laughs> ตอนนี้มีอยู่สาม ร้อยห้าสิบเก้าก็เดินต่อ เอาละ เอ่อเดอกูลินไอ้ใช่บอกอ่านไม่ออกอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้พวกมันกำลังเดิน หุย ไปดิไปดิ มีสี่ร้อย เอาคนออกแล้วก็ จัดตั้ง รถถัง แล้วก็ นายพลหนึ่งคน เราจะเอาเป็นนายพล ของสหรัฐนั่นเอ้ยแพนตันดีกว่า เอาละแพนตันมาแล้ว ที่เหลือก็อยู่นั่นแหละ โอ้ย เออ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมมาปารีสแล้วเว้ย เอาละแพนดันเอ้ยไม่ใช่แพนตัน เอาละรู้เรื่องแบบนี้เรามีโอกาสชนะ เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยกลับไปป้องกันบ้านด้วยเว้ย อืม เรียบร้อย นี่ครับมันโตเมลี่ ยึดปารีสโย ต่อไป เข้ายึด อ่าตรงนี้โอ้ย อีกที่เดียวเราก็ชนะแล้ว หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่น่าใช่ ทำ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  ทำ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  อืม เฮ้ยเฮ้ย ร้อยครับ อ้าว เรียบร้อย เราชนะแล้ว โอเค เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมายึดอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เราได้ทำการยึดที่นี่เป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ โอเย โอ้